มะม่วงภรรยาอ้วนรังสิตอุ้มลูกกลับเกาหลี พร้อมลั่นมอบอิสรภาพให้กับสามี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆ อย่างอ้วนรังสิตและภรรยาชาวเกาหลีหรือมะม่วง และลูกชายที่น่ารักมากๆ ซึ่งก่อนหน้านี้นั้นทั้งคู่ก็เคยโดนดราม่ามาต่างๆ นานาแล้ว ล่าสุดทางด้านอ้วนได้ไปส่งภรรยากับลูกไปเกาหลีเพื่อไปเยี่ยมคุณยายพร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าขอให้แม่ลูกปลอดภัยตลอดการเดินทางนะ และขณะเดียวกันทางด้านของมะม่วงภรรยาของอ้วนรังสิตเองก็ได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเช่นกันว่า ฉันจะไปเที่ยวเกาหลีให้สนุกให้อิสรภาพแก่สามี และเราสองคนก็กลับเกาหลีค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนในวงการบันเทิงนะคะ ที่น่ารักมากๆสำหรับครอบครัวของอ้วนรังสิตนะคะ เราจะเห็นว่าลูกชายนั้นตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วนะคะ น่ารักน่าเอ็นดูมากๆ ซึ่งมะม่วงเองในวันนี้เราก็จะเห็นว่าเธอนั้นก็ได้พาลูกชายกลับเกาหลีเพื่อจะเยี่ยมคุณยายนะคะ โดยมีอ้วนรังสิตสามีสุดที่รักไปส่งนั่นเอง โดยภาพของพวกเขาจะน่ารักและอบอุ่นแค่ไหนนั้นเราไปชมภาพของพวกเขากันเลยค่ะ